ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็ใกล้จะออกพรรษาสำหรับพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาต้น ญาติโยมบางคนบางท่านก็เป็นเจ้าภาพในการถวายผ้ากฐินตามวัดต่างๆ อันนี้ก็เป็น ข้อประพฤติปฏิบัติเป็นธรรมเนียมของบัณฑิตทั้งหลายในการก่อน ตั้งแต่สมัยพระผู้มีพระภาคยังทรงพระชนม์อยู่ พระองค์ก็ประทานอนุญาตให้พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบสามเดือนได้กรานกฐิน ทายกทายิกาก็มีโอกาสได้ถวายผ้าเพื่อกฐินแก่ภิกษุ นี่ก็เป็นความ เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันระหว่างพุทธบริษัท นั้นการศึกษาการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้ว หลังจากนั้นมาก็มีการสืบต่อคำสอนมาโดยลำดับ โดยมีการทรงจำปากต่อปากจนกระทั่ง มาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือ ในปัจจุบันก็พัฒนาไปถึงอยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆคำสอนทั้งหมดทั้งสิ้นที่พระองค์ได้ประกาศแสดงก็ถูกสืบทอดมาด้วย พระเถระที่เป็นพระอรหันต์ห้าร้อยรูปที่ทำสังคายนา และเราก็ถือตามประพฤติปฏิบัติตามนั้นมาเป็นพระพุทธศาสนา แบบเถรวาท ก็คือทำตามวาทะที่พระเถระท่านได้แสดงไว้ ซึ่งการศึกษา พระธรรมคำสอนโยมควรที่จะศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยอาศัยพระบาลีนั่นแหละเป็น สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจในส่วนเบื้องต้น อย่างที่พูดให้ฟังเมื่อวานนี้เวลาที่ นักวิชาการหรือใครคนใดคนหนึ่ง มาบรรยายให้ฟัง พูดไทยคำอังกฤษคำ หรือพูดไทยคำญี่ปุ่นคำ พูดไทยคำจีนคำ ผู้ฟังกลับรู้สึกทึ่งกับบุคคลเหล่านั้น ก็ชื่นชมว่าเก่ง ตนเองฟังภาษาอังกฤษไม่ออกก็ไปขนขวายเรียนภาษาอังกฤษ ฟังภาษาจีนไม่ออกก็ขนขวายเรียนภาษาจีน ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็ขนขวายเรียนภาษาญี่ปุ่น แต่พอพระพูดบาลีคำไทยคำ บอกว่าพระพูดไม่รู้เรื่อง เอ๊ะแปลกจังเออทำไมไม่มีไม่ตั้งความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราฟังบาลีไม่รู้เรื่อง ทำไมไม่ทำความรู้สึกว่าตอนเราฟังภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนอย่างใดอย่างหนึ่งไม่รู้เรื่องเราขนขวายไปเรียนไปทำความเข้าใจ พอเราฟังคำที่พระองค์ตรัสธรรมเทศนาแสดงโปรดเวไนยสัตว์เป็นภาษามาคธีแต่เราเรียกว่าภาษาบาลี เพราะเป็นภาษาที่รักษาคำสอนของพระองค์ไว้ บางคนบางท่านก็รู้สึก ขัดใจนะว่าไอ้ทำไมไม่พูดให้มันรู้เรื่องไปเลย บางครั้งบางทีเหตุผลของพระที่พูดกับญาติโยมที่ฟังอาจจะไม่ไม่เข้ากัน เวลาที่พระท่านจะแสดงรูปใดก็ตามที่แสดงพระบาลีแล้วก็แปลไทยให้ฟัง ท่านประสงค์ที่จะรักษารูปแบบไว้ รูปแบบของการแสดงธรรม ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็แสดงเป็นภาษามาคธีนั่นแหละแต่เราเรียกว่าภาษาบาลี ฉะนั้นญาติโยมบางคนบางท่านเนี่ยพอฟังภาษาบาลีไม่เข้าใจโยมไปเรียนเพิ่มนะอย่างโยมอ้วนเนี่ยก็ไปเรียนเพิ่ม ทีนี้มีข้อความที่ปรากฏในพระบาลี บางครั้งบางทีบางรูปบางท่านที่เป็นพระภิกษุก็ดีหรือญาติโยมบางคนบางท่านไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดี มีความสนใจให้ความเคารพในคำสอนของพระองค์ยึดคำสอนที่เรียกว่าพุทธวจนะเป็นสำคัญ ถามว่าพุทธวจนะควรเรียนไหมก็ต้องบอกให้ทราบว่าควรเรียนที่สุดเพราะว่าพระองค์ตรัส พระดำรัสใดก็ตามก็เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่เวไนยสัตว์ การอธิบายพุทธวจนะโดยยกเอาพระสูตรเทียบเคียงพระสูตรก็ควรที่จะกระทำอย่างนั้น แต่ผู้ใดผู้หนึ่งยก บาลียกพุทธพจน์ขึ้นมากล่าวแล้วอธิบายเองอันนี้ก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดี เพราะว่าบางครั้งความรู้ของเราอาจจะไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน อย่างเช่นว่ามีข้อความที่ปรากฏอยู่ใน พระบาลี ฉบับสยามรัฐก็เล่มที่เจ็ดโยมไม่ว่าจะเป็นฉบับสยามรัฐฉบับ สยาม รัฐของไทยเราหรือแปล มาเป็นภาคภาษาไทยที่ไม่มีอรรถกถาก็จะอยู่ในเล่มเจ็ด หรือจะเป็นฉบับของมหาจุฬาก็ดีฉบับของมหาเถรสมาคมก็ดี เนี่ยก็จะอยู่เล่มที่เจ็ดนี่แหละมีข้อความที่ปรากฏในภิกขุณีขันธกะนะเดี๋ยวจะอ่านให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังนิดหนึ่ง ข้อความมีอยู่ว่าสเจปนานันทนาลพิสสะมาตุคาโมตถาคตปเวทิเตธัมมวินเย อาคารสมาอนคาริยังปัปพชัง จิรัตถิติกังอานันทพรัมมจริยังอภวิสะ วัสสวัสสสหัสสังสัทธัมโมติเถยะ ยะโตจะโขอานันทมาตุคาโมตถาคตปเวทิเตธัมมวินเย อาคารสมาอนคาริยังปัปพชิโต ณทานิอานันทะพรัมมจริยังจิรัตถิติกังภวิสติ ปัญเจวทานิอานันทะวัสสตานิสัทธัมโมทัสสติ แปลว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้ามาตุคาม ไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว อานนท์ พรหมจรรย์จักดำรงอยู่นาน พระสัทธรรมจะดำรงได้ จะดำรงอยู่ได้หนึ่งพันปี อานนท์ แต่เพราะมาตุคามบวชออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนในธรรมวินัย ที่ตถาคตประกาศไปแล้ว อานนท์ บัดนี้พรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่นาน อานนท์พระสัทธรรมจะดำรงอยู่ ตลอดห้าร้อยปีเท่านั้น นี่คือพระดำรัสที่พระองค์ตรัส และไม่มีคำอธิบายไว้ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อคำพระตถาคต เราเชื่อแต่พุทธวจนะโยม ตอนนี้ก็ต้องถามตัวเองว่าเรากำลังนับถือศาสนาอะไร ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธแสดงว่าพระดำรัสของพระองค์ที่ตรัสไว้ว่าศาสนาของพระองค์พรหมจรรย์ของพระองค์จะดำรงอยู่ หนึ่งพัน ปีก็ผิด ถ้าตอนนี้เราเรานับถือศาสนาพุทธนะเพราะตอนนี้เลย ระยะเวลา มา สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่ถ้าหากว่า ศาสนาที่เราเรากำลังนับถืออยู่เป็นศาสนาพุทธ นะคำของพระองค์ก็ผิดถ้าคำของพระองค์ถูกไอ้ที่เรานับถืออยู่ตรงนี้ก็ผิด และทำไมเราจึงยังนับถือว่าตอนนี้เรากำลังนับถือศาสนาพุทธอยู่ ก็เพราะว่าเราเชื่อตามที่ท่านอธิบายไว้ในอรรถกถา อรรถกถาจะอธิบายไว้ว่า หนึ่งพัน ปีในที่นั้น ได้แก่ใครอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปดูเพิ่มเติมถ้าฉบับบาลีก็สมันตปสาธิกา เล่มที่สาม ถ้าหากว่าโยมต้องการอ่านฉบับมหามกุฏแปลก็ อยู่ ในเล่มที่เก้านะในเล่มที่เก้าก็จะอธิบายไว้ ในวันนี้ก็จะนำเกี่ยวกับเรื่องของกรรมมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเกี่ยวกับ กรรมที่พระองค์ได้ตรัสถึงบุคคลคนหนึ่ง ที่บวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้เป็นพระภิกษุที่ มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นจนกระทั่ง ร่างกายของท่านเนี่ย ผุ ผุพอง แล้วก็กระดูกแตกนะจนกระทั่งตัวนี่เหม็นเลย แต่ว่าในพระดำรัสที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้โยมอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า ข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นคำที่ญาติโยมทั้งหลายคุ้นเคยนะ นะถ้าใครเป็นชาวพุทธใครทำบุญอุทิศอยู่บ่อยๆเนี่ยจะได้ยินคำนี้ พระองค์ตรัสว่าอจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอธิเสสติ ชุตโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงครัง แปลว่าร่างกายนี้หนอนะที่มีวิญญาณไปปราดแล้วถูกทิ้งแล้ว จักนอนบนแผ่นดิน นะไม่นาน ร่างกายนี้ก็เปรียบเสมือนกับท่อนไม้ที่หาประโยชน์ไม่ได้นะ เวลาที่เราได้ยินได้ฟังนะคนไทยของเราจะมานำมาใช้ ในเรื่องของการทำบุญอุทิศบางสกุลเป็นบางสกุลตายใช่ไหม ถ้าอจิรังวัตยังกายโยเนี่ยปทวิงอธิเสสติ ชุโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงครัง ถ้าใครไปทำบุญที่วัดโดยมากอันนี้ก็จะเรียกว่าบางสกุลเป็นว่างั้นนะ ส่วนเหตุผลทำไมถึงเรียกว่าบางสกุลเป็นบางสกุลตายก็ไปสอบถามบัณฑิตเพิ่มเติมก็แล้วกัน ในพระดำรัสนิยม เป็นข้อความเป็นพระพุทธพจน์ ไม่มีคำอธิบายไว้ว่าพระองค์ตรัสคาถานี้กับใครที่ไหนอย่างไร นักเรียนบาลี ก็ต้องอาศัยอรรถกถา อรรถกถาคือคำอธิบาย ที่เป็นการบอกให้รู้ว่าพระองค์ตรัสพระดำรัสนี้ด้วยเหตุผลเป็นประการไร อันนี้ก็เป็นฉบับมหาจุฬาแต่ตัวนี้ไม่มีวางขายเลยนะโยมนะมีคนถามว่าหนังสือเล่มนี้ไปหาซื้อได้ที่ไหนไม่มีวางขายถ้าโยมอ้วนเนี่ยจะไม่มีนะแบบนี้นะ นักเรียน ปริญญาธรรมก็ดีบาลีศึกษาก็ดีจะใช้หลักสูตรของบาลีสนามหลวงจะแบ่งเป็นภาค แต่ถ้าหากว่าเป็นฉบับมหาจุฬาจะมีสองเล่ม ปฐโมภาโคกับทุติโยภาโคในเล่มนี้จะรวมภาคที่หนึ่งถึงภาคที่สี่นะไว้ เรื่องราวเมื่อสักครู่นะนะเป็นพระดำรัสที่พระองค์ตรัสไว้ ไม่มีใครบอกว่าพระองค์ตรัสไว้กับใครที่ไหนอย่างไรแต่ถ้าหากว่าเราศึกษาตามลำดับของคัมภีร์แบบเถรวาท เน้นย้ำนะว่าการศึกษาแบบเถรวาทจะเรียนตามบาลีอรรถกถาฎีกาเป็นต้น อาจจะไม่มีการยกบาลีขึ้นมาและอธิบายเอง การยกบาลีขึ้นมาและอธิบายเองก็เป็นคำที่พูดขึ้นเป็นไปณยุคปัจจุบันนี้ที่เรียกว่าพุทธวจนะ แต่ในที่นี้จะขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของพระเถระรูปหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ คำว่าอจิรังวัตยังกายโยที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ เรื่องมีอยู่ว่าในกุลบุตรท่านหนึ่งที่อยู่ในกรุงสาวัตถี ฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วก็เกิดความเลื่อมใส แล้วออกบวช สำนวนในหนังสือบอกศาสเนอุรังทัตตวา ถ้าเป็นโยมอ้วนแปลก็ถวายแล้วซึ่งอกในพระศาสนาแต่ภาษาไทยมักจะแปลว่าบวช ถวายชีวิตนะอย่างนี้นะ ถวายอกนี่คือบวชถวายชีวิตเลยนะ มีศรัทธาเลื่อมใส ชื่อของท่านก็ปรากฏว่าติสสะเถระ เมื่อเวลาล่วงไปล่วงไปนะปรากฏว่ามีโรคเกิดขึ้นที่ร่างกายของท่าน ร่างกายของท่านก็มีโรคเกิดขึ้น โรคที่เกิดขึ้นเป็นตุ่ม ตุ่มพองนะตอนแรกเนี่ย ตุ่มขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด จากนั้นมาตุ่มก็ใหญ่ขึ้นเป็นเมล็ดถั่วเขียวขนาดเมล็ดถั่วเขียวหลังจากนั้นมาตุ่มก็ใหญ่ขึ้นเป็นเมล็ดขนาดเมล็ดถั่วดำ หลังจากนั้นมาเท่าขนาด เมล็ดกระเบา หลังจากนั้นมาเท่ากับผลมะขามป้อม หลังจากนั้นมาก็เท่ากับผลมะตูม แล้วก็แตกออกนะ ท่านบอกว่าสรีระทั้งสิ้นคือร่างกายของท่านมีช่องใครเวลาที่ มีแผลพุพองมีตุ่มขึ้นพอตุ่มมันแตกก็เหมือนเป็นช่องทะลุนะเป็นช่องเล็กช่องน้อยเกิดขึ้นในร่างกายของท่าน เมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแก่ท่าน ภิกษุได้พบเห็นก็เลยตั้งชื่อของท่าน ตอนแรกท่านชื่อว่าติสสะภายหลังก็ตั้งชื่อว่าปูติคัตตะติสสะเถระ ปูติแปลว่าเน่าคัตตะแปลว่าร่างกายติสสะก็ชื่อของท่านเถระก็เป็นการเรียกพระเถระก็คือพระเถระผู้ชื่อว่าติสสะที่มีร่างกายเปื่อยเน่า ต่อมา ไม่เพียงแค่ร่างกายของท่านเป็นช่องทะลุนะผิวหนังของท่านเป็นริ้วเป็นรอยนะ กระดูกของท่านก็แตก แตกเลยนะ ใครๆก็ไม่สามารถปฏิบัติท่านได้โดยสะดวกนะเวลาที่ กระดูกแตกน้ำเหลืองน้ำหนองนะก็เปื้อนผ้านุ่งผ้าห่มของท่าน ท่านแสดงว่า ลักษณะของผ้านุ่งผ้าห่มที่เปื้อนไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยเหมือนกับขนมร่างแห อันนี้ต้องนึกถึงคนใต้นะนะเวลาที่งานบุญชิงเปรตแล้วก็จะทำขนมมาหนึ่งในนั้นก็ขนมร่างแหเป็นประมาณนั้นแหละคือมันติดเป็นแผ่นๆเลยนะ และท่านก็กล่าวอีกว่าสำหรับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยจะมีการตรวจดูสัตว์โลกสองวาระ ช่วงเช้ากับช่วงเย็น ในการตรวจดูสัตว์โลกอาศัยสัพพัญญุตญาณข่ายพระญาณของพระองค์นั่นแหละก็จะแผ่ไป ถ้าตั้ง ถ้าตอนเช้า ท่านจะตรวจดูตั้งแต่ขอบปากจักรวาลมาจนกระทั่งถึงพระคันธกุฎี ถ้าตอนเย็นก็จะตรวจดูตั้งแต่พระคันธกุฎีไปจนถึงขอบปากจักรวาล ท่านจะตรวจดูอย่างนี้ ตรวจดูเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อประโยชน์แก่การอนุเคราะห์สัตว์ผู้มีอัธยาศัย ในคราวครั้งนั้นพระปูติคตติสะเถระก็ปรากฏในข่ายพระญาณของพระองค์ พระองค์ก็ทรงทราบว่าพระเถระรูปนี้เนี่ยได้สั่งสมอัธยาศัยเพื่อการตรัสรู้ธรรมเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์อยู่ เมื่อเล็งเห็นอัธยาศัยของพระเถระรูปนี้แล้วเนี่ย พระองค์ก็เลย นะดำริว่า พระรูปนี้นะพระเถระรูปนี้ถูกสัทธิวิหาริกเป็นต้นทอดทิ้ง บัดนี้เนี่ยถ้าเว้นจากเราเสียแล้วเธอก็จะไม่มีที่พึ่ง ก็เลยเสด็จออกจากพระคันธกุฎี ทำราวเหมือนกับว่าพระองค์เสด็จเที่ยวจาริกไปสู่วิหารเที่ยวจาริกไปยังกุฏิหลังนั้นหลังนี้แล้วก็ไปถึงเรือนไฟ พอถึงที่นั้นแล้วเนี่ยพระองค์ก็ล้างหม้อทำเองเลยนะปฏิบัติภิกษุอาพาธเอง ล้างหม้อน้ำแล้วก็เติมน้ำตักน้ำมาแล้วก็ยก ยกหม้อน้ำเนี่ย ได้ตั้งไฟแล้วก็จุดไฟ นะในการที่จะต้มน้ำให้เดือด แล้วก็รอคอยนะรอให้ น้ำมันเดือด แล้วก็ยืนอยู่ที่ศาลาเรือนไฟนั่นแหละ ทีนี้พอพระองค์รู้ว่าน้ำร้อนแล้วนะพระองค์ก็ นำน้ำนะมาเพื่อที่จะ ทำให้พระเถระได้เกิดความเบากาย ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายก็ได้เห็นพระองค์เมื่อได้เห็นแล้วก็เลยเข้าไปหาแล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงหลีกไปเถิด พวกข้าพระองค์เนี่ยจะจัดการเองนะแล้วก็ได้ถือเอา ยกเอาเตียงนะตอนแรกเนี่ยพระองค์เนี่ยจับที่มุมเตียงเพื่อที่จะขยับให้ภิกษุนั้นได้นอนได้สะดวกนะภิกษุมา ภิกษุทั้งหลายเห็นก็เลยจับมาช่วยจับที่มุมเตียงแล้วก็นำไปที่เรือนไฟ พระศาสดาก็ให้ ภิกษุทั้งหลายนำน้ำร้อนมาแล้วก็ ใช้น้ำร้อนทำให้มันอุ่นๆแล้วก็ เช็ดเนื้อเช็ดตัวนะราดไปที่ ตัวของพระเถระนั้นก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวทำให้ท่านรู้สึกเบาตัว แล้วก็นำผ้าผ้าห่มไปซัก ไปซักแล้วไปผึ่งแดดพอแห้งแล้วก็เอาผ้าห่มมาเปลี่ยนและเอาผ้านุ่งไปซักผึ่งแดดให้แห้ง ในขณะนั้นท่านบอกว่าสรีระของท่านเมื่อได้ถูกปรนนิบัติอย่างดีก็เกิดความเบาเวลาที่ใครก็ตามป่วยไข้ไม่สบายได้รับการดูแลอุปถากเช็ดเนื้อเช็ดตัวเนี่ยมันจะทำให้สภาพร่างกายนี้ดีขึ้นเหมาะควรแก่การที่จะเจริญกุศลอย่างอื่นท่านก็เช่นเดียวกัน ตอนแรกเนี่ยร่างกายของท่านเนี่ยหมักหมมไปด้วยโทษต่างๆก็คือกระดูกก็แตกนะ ตามผิวหนังอะไรต่างๆตามเนื้อตามตัวก็มีน้ำเลือดน้ำหนองจิตใจนะไม่ปกติ นะจิตใจไม่สามารถที่จะตั้งมั่นได้แต่เมื่อถูกปรนนิบัติถูกดูแลอย่างดีร่างกายก็ เหมาะควรแก่การเจริญกุศลท่านกล่าวว่าพระเถระรูปนั้นน่ะมีเอกัคคะจิตโตนั่นนะก็คือมีจิตเป็นหนึ่งเดียวนะ แล้วก็นอนบนเตียง พระองค์ก็เลยให้ยกศีรษะของภิกษุนั้นแล้วก็กล่าวว่าภิกษุ ร่างกายของเธอนี้มีวิญญาณไปปราดแล้วไม่มีอุปการะเลย เหมือนกับท่อนไม้ที่ถูกทิ้งอยู่บนแผ่นดิน แล้วพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่าอาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติชุโทอาเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงครัง ร่างกายนี้หนอนะถูก ถูกทอดทิ้งมีวิญญาณไปปราดแล้วจักนอนบนแผ่นดิน ไม่นานเลยก็เหมือนกับท่อนไม้ที่ถูกทิ้งไม่มีประโยชน์ ในที่นี้ท่านอธิบายว่าร่างกายที่ถูกทิ้งอยู่บนแผ่นดินเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องปกติของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเมื่อตายแล้วก็ถูกทิ้งอยู่บนแผ่นดินนั่นแหละไม่มีใครที่จะนำไปเก็บไปงำทำให้เกิดประโยชน์ได้ ในคราวที่ปราศจากวิญญาณเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เป็นการบอกให้รู้โดยในว่าคนเราจะมีประโยชน์ก็ตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้น ถ้าหากว่าสิ้นชีวิตไปแล้วสัตว์ทั้งหลายเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลยอุปมาเหมือนกับท่อนฟืนที่ไม่มีประโยชน์และท่านก็ยกตัวอย่างว่าเหมือนคนต้องการ ทัพพระสัมภาระต้องการที่จะใช้ไม้ในการทำเครื่องเรือนต่างๆก็เข้าไปสู่ป่า เห็นไม้ที่มันตรงต้องการไม้ตรงก็ตัดไม้ตรงต้องการไม้คดก็ตัดไม้คดและก็ถือเอาเพื่อทำเป็นทัพพระสัมภาระเป็นเครื่องเรือนต่างๆส่วน ไม้ที่ไม่ต้องการก็ทิ้งไว้ในในที่นั้น นะแสดงว่าจะเป็นไม้คดจะเป็นไม้ตรงถ้าเขามีความประสงค์จะต้องการทำ สิ่งของต่างๆด้วยไม้เหล่านั้นไม้เหล่านั้นก็เป็นประโยชน์แต่ท่านบอกว่า อัตภาพร่างกายของสัตว์ทั้งหลายอาการสามสิบสองเนี่ย ไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย ถ้าหากว่าตายไปแล้วนะ ไม่สามารถที่จะเอามาทำเป็นขาเตียงขาโต๊ะขาเก้าอี้ได้มีใครไหมเออวันนี้อยากจะ ทำขาเตียง ให้ชาวบ้านเขาแตกตื่นสักหน่อยเข้าไปป่าช้าไปเลาะเอากระดูก ของคนใดคนหนึ่งเอามาทำขาเตียงขาโต๊ะไม่มีนะโยมเคยเจอไหม ไม่มีหรอกเพราะอะไรมันไม่เกิดประโยชน์เราเองก็ อาจจะเกิดความกังวลใจคนอื่นมาพบเห็นก็เกิดหวาดกลัว ฉะนั้นบุคคลผู้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมีชีวิตอยู่เท่านั้นเนี่ยท่านก็แสดงเปรียบเทียบให้เห็นว่า อัตภาพร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีชีวิต อาจจะมีประโยชน์ก็ตอนมีชีวิตถ้าหากว่าไม่มีประโยชน์ หมดชีวิตไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์ใดๆไม่สามารถนำมาทำประโยชน์ใดเลย ท่านกล่าวต่อไปว่าในเวลาจบเทศนาพระเถระก็ บรรลุเป็นพระอริยบุคคลนะเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทานะก็คือเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและก็เป็นพระอรหันต์ไปตามลำดับ และบุคคลที่อยู่ในที่นั้นเป็นจำนวนมากก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้น เมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยพระเถระก็ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปรินิพพานเลย นะการบรรลุเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานในลำดับนั้น บางครั้งท่านใช้ศัพท์ว่าชีวิตสมสีสี พระศาสดาก็ให้กระทำสรีรกิจของพระเถระนั้นแล้วก็ให้เก็บพระธาตุไว้ นะแล้วก็ทำเจดีย์บูชา นะพระเถระรูปนี้เนี่ยหลังจากปรินิพพานเนี่ยพระองค์ก็ให้ทำสรีรกิจแล้วเก็บพระธาตุของท่านทำเป็นเจดีย์บูชา นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลภิกษุก็เกิดความสงสัยว่าทำไมพระเถระเนี่ย พระเถระเนี่ยไปเกิดในที่ไหนพระองค์ก็เลย ตรัสตอบว่าพระเถระเนี่ยปรินิพพานแล้วภิกษุทั้งหลาย ภิกษุก็ยังสงสัยต่อไปอีกว่าเนี่ยพระเถระเนี่ย เป็นผู้ที่มีอุปนิสัยในการบรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะเหตุไรจึงมีกายเน่าทำไมเนื้อตัวของท่านจึงเน่าเพราะเหตุไรกระดูกของท่านจึงแตก และเพราะเหตุไรล่ะท่านจึงสามารถที่จะเพราะเหตุไรท่านจึงบรรลุนะเป็นพระอรหันต์ ท่านได้อุปนิสัยอย่างไง พระองค์ก็เลยตรัสเรื่องราวในอดีตตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พระภิกษุรูปนี้เคยเป็นพรานนก เวลาที่แกไปดักนกมาเนี่ยแกก็เอามาขายนะเพื่อที่จะเลี้ยงชีพบำรุงอิสระชนทั้งหลาย ในคราวที่จะขาย แกก็ดักได้มาเยอะเวลาจะฆ่าทันทีเนี่ย มันขายไม่หมดทีเดียว แกก็เลยตัวไหนที่ต้องการขายแกก็ฆ่า ตัวไหนก็ตามที่ยังไม่ขายเนี่ยแกก็ หักปีกไว้ หักแข้งหักขาหักปีกเก็บไว้ นกมันก็ไม่ตายอันนี้เป็นการทรมาน นะแล้วก็ทำกองไว้เป็นกองนะในวันรุ่งขึ้นก็ขายนกเหล่านั้นนะทำอยู่อย่างนี้โยมนะเพื่อตนเองจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ แต่ในวันหนึ่งเนี่ยแกได้ มีโอกาส มีโอกาสได้ถวายทานแก่พระขีณาสพในขณะที่เที่ยวไปบิณฑบาตนะ แกเห็นพระเถระแล้วก็เกิดจิตเลื่อมใส แกก็คิดว่า เราได้ทำปาณาติบาตมาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะวันนี้เนี่ยเราจะได้ ถวายทานแก่ พระคุณเจ้าที่ยืนอยู่ที่ประตูเรือน และแกก็นำเอาภาชนะที่มีรสเลิศนั่นแหละภายในเรือน ได้ถวายพระเถระรูปนั้น ดังนั้นการที่ท่านได้ถวาย อาหารที่มีรสเลิศแก่พระเถระเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้แกได้มีโอกาสตรัสรู้ธรรมเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์ ส่วนที่ว่าเนื้อตัวของแกเน่าและก็กระดูกแตกก็เพราะว่าได้ ทำปาณาติบาตไว้ในการก่อนโดยการหักปีกนกหักแข้งนกอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการที่ใครคนใดคนหนึ่งทำกรรมอะไรลงไปไม่ว่าจะเป็นไปในคราวไหนก็ตาม เมื่อกรรมนั้นมีโอกาสส่งผล กรรมนั้นก็จะทำให้บุคคลคนนั้นได้รับทุกข์แสนสาหัสเหมือนอย่างพระเถระรูปนี้ ในที่นี้โยมไม่มีใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยนะ ตัวท่านเองนั่นแหละทำไว้ในกาลก่อนในสมัยของพระเจ้าพระนามว่ากัสสปะ แต่กรรมบางอย่างที่ท่านเคยทำดีไว้ในกาลก่อนก็ไม่เสียเปล่า เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ท่านเกิดมาในยุคสมัยพุทธเจ้าของเรา เป็นผู้ที่เกิด ความเลื่อมใสแล้วออกบวชแต่เนื่องจากกรรมเก่าส่งผลก็เป็นเหตุให้ท่านกระดูกแตกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเชื่อมต่อจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันย้อนจากปัจจุบันไปสู่อดีตทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยถ้าเราไม่อาศัยอรรถกถาในการศึกษาเรียนรู้เพราะลำพังเฉพาะพระบาลีเราก็จะทราบแต่เพียงว่า อจิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติชุตโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงครังพระองค์ตรัสเพียงแค่นี้เท่านั้น นั้นที่นำมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็เพื่อให้เห็นประโยชน์ของการศึกษาพระพุทธศาสนาไปตามลำดับของเถรวาท ศึกษาบาลีด้วยอรรถกถาด้วย อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็ถือเอา ส่วนไหนก็ตามที่เรายังเข้าใจไม่ทั่วถึงก็ทำความเข้าใจเพิ่มก็จะเกิดประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลายฉะนั้นในวันนี้ก็นำธรรมะที่ปรากฏในพระบาลีอรรถกถามากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนทำไว้ในกาลไหนก็ตามเราก็ไม่สามารถที่จะพ้นไปจากกรรมได้ ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรใดๆที่จะมาคอยจัดการหรือทำร้ายเราเหมือนกับกรรมที่เรากระทำไว้ ฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีใจยินดีในการประพฤติกุศลกรรมทั้งหลายเพื่อประโยชน์แก่ความสุขทั้งในโลกนี้โลกหน้าและเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ความพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุดในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปก็ตั้งใจฟังพระภิกษุสวดมาติกาก็มีเจ้าภาพ